สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาดู การคำนวณ สูตรหวย 6 ตัวรางวัลที่ 1 แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับงวดวันที่ 1 กันยายน 2516 คำนวณตำรับโหราศาสตร์ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคำนวณสูตรหวย 6 ตัวรางวัลที่ 1 สำหรับงวดวันที่ 1 กันยายน 2516 เราจะไปคำนวณในงวดที่แล้วกันก่อนนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับก็คืองวดวันที่ 16 สิงหาคม 2516 นะครับก็จะเป็นวันพุธนะครับเป็นวันพุธ เป็นวันพุธนะครับ แรม เป็นวันพุธนะครับแรม 15 ค่ำเดือน 8 หลัง 8 นะครับ วันพุธนะครับเราแทนค่าด้วยเลข4นะครับเลขเงาเป็น0นะครับแรมนะครับเราแทนค่าด้วยเลข1นะครับ15 ค่ำนะครับ นะฮะเราใช้เป็นเลข15นะครับเลขเงานะครับจะเป็นเลข7และเลข2นะครับเดือน8นะครับเราใช้เลข8เลขเงาเป็น3นะครับ หลัง8นะครับเลข8เลขเงาเป็น3นะครับ ส่วนของสูตรนี้นะครับเราใช้ เลขตัวแปร นะครับเป็นเลขวันก็คือเลข4เป็นตัวแปรในการคำนวณหาเลขนะครับ สูตรของสูตรนี้นะครับจะมีทั้งหมด6สูตรด้วยกันนะครับคือสูตรหลักแสนนะครับหลักหมื่นสูตรหลักพันนะครับสูตรหลักร้อยนะครับสูตรหลักสิบและสูตรหลักหน่วย เรามาดูการคำนวณกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับหลักแสนนะครับเราใช้เลขวันนะเลขวันนะครับก็คือเลข4นะฮะ มาที่สูตรที่2ครับสูตรหลักหมื่นนะครับเราใช้เลขเงาของเลขคู่ศัตรูสมพงษ์ของเลข4นะครับ เลขคู่ศัตรูสมพงษ์ของเลข4นะครับก็คือเลข 1นะครับ เลขเงานะครับใช้เป็นเลขเงานะครับเงาของ1เป็น7 มาดูที่สูตรที่3ครับสูตรหลักพันนะครับเราใช้เลขคู่สมพงษ์ของเลข4นะครับ เลขคู่สมพงษ์ของเลข4นะครับก็คือเลข7นะครับเงาของ7เป็น1มาดูที่สูตรที่4ครับนะครับสูตรหลักร้อยนะครับเราใช้เลขเงาของเลขคู่ศัตรูธาตุของเลข4นะครับ เลขคู่ศัตรูธาตุนะครับของเลข4ก็คือเลข1นะครับ ใช้เป็นเลขเงานะครับก็คือเลข7มาดูที่สูตรที่5ครับนะครับสูตรหลัก10นะครับเราใช้ เลขคู่ศัตรูของเลข4นะครับ เลขคู่ศัตรูของเลข4นะครับก็คือเลข8นะฮะ มาดูกันที่สูตรที่6ครับ นะฮะสูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่6สูตรหลักหน่วยนะครับ เราใช้เลขคู่มิตรของเลข4นะครับ เลขคู่มิตรของเลข4นะครับก็คือเลข2และผลลัพธ์ที่เราคำนวณได้นะครับในชุดนี้นะครับในสูตรนี้เราคำนวณได้เป็น471782นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับวันที่16สิงหาคม2566นะครับ เลขรางวัลที่1ครับออกเป็น4 7 1 7 8 2นะครับ ผลลัพธ์ของเรานะครับหลัก แสนนะครับเลข4นะครับเข้าตรงนะฮะ สูตรที่2นะครับหลักหมื่นนะครับเลข7นะครับ เข้าตรงนะครับสูตรที่3นะครับหลักพันนะครับ เลข1นะครับ เข้าตรงนะครับ สูตรที่4นะครับหลักร้อยนะครับเลข7นะครับเข้าตรงนะครับ สูตรที่5นะครับเลข8นะครับ เข้าตรงนะครับ สูตรที่6ครับหลักหน่วยนะครับเลข2นะครับ เข้าตรงนะครับ471นะครับ782นะฮะก็ เข้านะครับสูตรนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้นะครับสูตรนี้มาคำนวณ สูตร6ตัวรางวัลที่1นะครับก็วันที่1กันยายน2016นะครับ สำหรับวันที่ 1 กันยายน 2016 นะครับก็จะเป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันศุกร์ แรม1ค่ำเดือน9นะครับวันศุกร์นะครับเราจะแทนค่าด้วยเลข6ครับเลขเงาเป็น9นะครับแรมนะครับแทนค่าด้วยเลข1นะครับนะ1ค่ำนะครับเลข1นะครับเลขเงาเป็น7นะครับเดือน9นะครับเลข9เลขเงาเป็น6เราใช้เลขวันนะครับเป็นเลขตัวแปรในการคำนวณหาเลขนะครับ สูตรที่1นะครับหลักแสนนะฮะเราใช้ เลขวันนะครับเลขวันนะครับเลขวันศุกร์ก็คือเลข6ครับ สูตรที่2ครับนะครับหลักหมื่นนะครับเราใช้เลขเงาของเลขคู่ศัตรูสมพงษ์ของเลข6เลขคู่ศัตรูสมพงษ์ นะครับของเลข6ก็คือเลข2นะครับเงาของ2เป็น5มาดูที่สูตรที่3ครับหลักพันนะครับเราใช้เลขเงาของเลขคู่สมพงษ์ของเลข6เลขคู่สมพงษ์ของเลข6นะครับก็คือเลข1นะครับเลขเงาของ1นะครับก็คือเลข7มาดูกันที่สูตรที่4ครับหลักร้อยนะครับเราใช้เลขเงาของเลขคู่ศัตรูธาตุของเลข6นะครับ เลขคู่ศัตรูธาตุนะครับของเลข6ก็คือเลข7นะครับ เงาของ7เป็น1มาดูที่ สูตรนะครับหลัก10นะครับสูตรที่5ใช้เลขคู่ศัตรูของเลข6ครับ เลขคู่ศัตรูของเลข6นะครับก็คือเลข7นะครับ สูตรที่6ครับนะครับหลักหน่วยเราใช้เลขคู่มิตรของเลข6นะฮะ เลขคู่มิตรของเลข6นะครับก็คือเลข3นะครับ และผลลัพธ์ที่เราคำนวณได้นะครับในชุดนี้นะครับในสูตรนี้เราคำนวณได้เป็น6 7ขออภัยนะครับนิดนึง ตาเริ่มลายนะครับ ผลลัพธ์ของเรานะครับในชุดนี้นะครับในสูตรนี้นะครับก็คำนวณได้เป็น6 5 7 1 7 3นะครับ ซึ่งก็จะมีเลขเงาด้วยนะครับอีกชุดหนึ่งนะฮะ สูตรที่1นะครับหลักแสนนะครับเลข6นะครับเงา9นะฮะ สูตรที่2ครับนะครับหลักหมื่นนะครับเลข5นะครับเงา2สูตรที่3นะครับ เลขคู่สมพงษ์นะครับเลขเงานะครับเลขคู่สมพงษ์นะฮะเลข7นะครับเงาเป็น1นะครับสูตรที่4นะครับ ผลลัพธ์นะครับเลข1นะครับเงาเป็น7สูตรที่5นะครับผลลัพธ์เลข7นะครับเงาเป็น1และสูตรหลักหน่วยนะครับ ผลลัพธ์เลข3นะครับเลขเงาเป็น8ผลลัพธ์เลขเงานะครับ9 2 1 7 1 8นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนนะครับ นะฮะและท่านใดนะครับที่ จะนำเลขชุดนี้ไปใช้นะครับ ท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่าสูตรของเราในสูตรนี้นะครับเป็นการคำนวณตามหลักความน่าจะเป็นนะครับตามหลักการคำนวณหลักโหราศาสตร์นะครับนะฮะ ซึ่งสูตรเนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ยนะฮะก็อาจจะมีเข้าหรือว่าไม่หลุดได้นะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ มีโชคลาภกันนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ